แล้วต่อไปนี้ครับอีกเที่ยวหนึ่งที่หลายๆคนจับตามองเป็นหน้าที่ของสาวรักบุญญานิมิตรครับ เจอกับแกแล๊คซี่ชอสบายเชิญทั้งคู่ที่จุดปล่อยครับเชิญฮะ
เอาละครับเรือคู่นี้ สารักบุญญานิมิตรไอ้หนุ่มหน้ามนคนหนองบัวซอ รับผิดชอบร่องน้ำสีแดง แกแล๊คซี่ชอสบายพี่น้องจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับในนามของบ้านหนองกล้า ตำบลลำชีครับไอ้หนุ่มหน้ามน คนตำบลลำชี รับผิดชอบร่องน้ำสีน้ำเงินครับ เอาละครับเที่ยวที่แรกผ่านไปแล้วมาดูเที่ยวนี้ อุดรเจอกับกาฬสินธุ์ครับ ใครจะไปใครจะอยู่ สารักบุญญานิมิตร รับผิดชอบร่องน้ำสีแดง แกแล๊คซี่ชอสบาย รับผิดชอบร่องน้ำ สีน้ำเงิน เรือกำลังลอยลำลงมาแล้ว ลอยลำลงมาแล้วเอาละเว้ยเอาละว่าใครดีใครได้ใครใหญ่ใครอยู่ใครไม่สู้ ตกไปอยู่ใน ลำดับ3และ4
เอาละครับท่านผู้ชมครับทั้งคู่ไปเป็นสาวรัก บุญญานิมิตรครับ โรยตัวลงมาคู่กับแกแล๊คซี่ ซึ่งแกแล๊คซี่นั้นก็ถือว่า ได้ทีมงานไทยเด่นทีเดียวครับจากทีมงานเทพนุรุต
เอาละครับ เรือเที่ยวแรกรอบที่2ครับ รอบห้วยสาย สารักบุญญานิมิตรหรือว่า หนุ่มหนองวัวซอ แกแล๊คซี่ชอสบายพี่น้องจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
โอ้ มาแล้วจ้า
เอาละครับพี่น้องชาวเรือก็บอกมาไม่มีการยับยั้งชั่งใจมีโทไลใส่เต็มที่บนปีกีกันมาเป็นจ้าระเบิดเลยทีเดียวมาดูเรือรอบห้วยสายใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงมาดูซิว่าสารักบุญญานิมิตรเรือนี้ล่องน้ำแดงพี่น้องจากอุดรธานีวันนี้จอบบนจอไปเจอกับแกแล๊คซี่พี่น้องจากจังหวัดกาฬสินธุ์ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเรือทั้งสองลำคุยกันมาลงตัวแล้วเพราะว่าต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจต่างคนต่างไปต่างคนต่างตีต่างคนโยกเหลาเสาลึกเริ่มบดเริ่มบี้ใครมีแรงดีให้บี้ให้หมดใครมีความสดให้หมดให้บี้บี้มาบี้มาบี้มาแล้วจ้า
เอาละพี่น้องมาดูในเที่ยวที่สองกันคู่ที่สองครับสารักบุญญานิมิตกับแกและที่ถอสบายสบายคู่ที่สูสีใส่กันมาไม่มีใครยอมใครครับสารักบุญญานิมิตเดินทางมาจากอุดรธานีจังหวัดหนองอุดรธานีหนองบัวสอแกและที่บอกกาฬสินธุ์ของใครไม่ยอมใครใครไม่ยอมสารักบุญญานิมิตก็บอกไม่ยอมไม่ยอมครับพี่น้องดูกันดีๆกันใส่กันมาแบบจัดจัดจัดใครหนีใครอยู่ใครอยู่ใครแต่ว่ายังไงว่ายังไงแกและที่แกและที่สารักบุญญานิมิตคู่ที่สูสีใส่กันมาแล้วก็พวด
เอาเส้นชัย
ไม่เอานะครับท่านผู้ชมครับอย่าทำแบบนั้นนะ อย่าโยนขวดน้ำลงนะครับเรียนด้วยความเคารพครับ ให้เกียรตินักกีฬาพายเรือด้วยนะครับขอร้องนะฮะอย่าทำนะครับขอบคุณครับ
สุดท้ายให้ว่าสุดท้ายสักวันจังหวะพวดจะลาดเอาเลยไม่ได้จังหวะสุดท้ายเมื่อกันถึงเสียนี่คือเสียว
หมูนำบอท่านก็ต้องว่าสุดท้าย
สุดท้าย
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือเล็กทั่วไปไม่เกิน 10 ฝีพาย เที่ยวที่ 26 ระหว่างเรือหนุ่มหนองบัวซอร่องน้ำแดงกับเรือแกแล๊คซี่ชอสบาย ร่องน้ำน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสิน ให้เรือร่องน้ำน้ำเงิน คือเรือแกแล๊คซี่ชอสบายเป็นฝ่ายชนะค่ะ
ไปเลียบ้านข่อยเลียบ้านข่อย